ชาวไทยนี่คุ้นเคยว่าเวลาเราเห็นพระที่ท่านเดินจาริกไปหลังจากออกพรรษาแล้ว เราก็จะเห็นพระเดินเดินเดินกัน เราก็เลยติดปากคำว่าพระธุดงค์แต่ธุดงค์ไม่ใช่การเดินธุดงค์ไม่ใช่การเดิน โดยศัพท์ของคำว่าธรรมยาตรากับคำว่าธุดงค์เนี่ยไม่เหมือนกันเลย ธรรมยาตราเนี่ยก็คือการไปเป็นหมู่คณะ แต่คำว่าธุดงค์เนี่ยเป็นข้อวัดที่ขูดเกลากิเลส ชื่อความหมายของธุดงค์เนี่ยก็คือการขูดเกลากิเลสตั้งแต่หยาบ จนถึงละเอียด เป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญและเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าปฏิบัติก่อนที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่แต่ไม่ไม่ได้บังคับนะ นั่นแหละจึงเป็นที่มาของโครงการนี้ทำไมจึงจึงใช้คำว่าธรรมยาตรา ธรรมยาตรา ปฏิบัติธุดงควัตร